สบายดีพี่น้อง สบายยามแลงเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง กินสุกี้นำกันเด้อพี่น้อง สุกี้หม้อใหญ่ๆ ค่ะ หมูสามชั้นเด้อ ป๊าด สิกินเบิดอยู่เฮ้ย สามคนเท่านี้
หมดเสร็จ
กินสามคนพี่น้อง ก็อยู่กันสามคนมื้อนี้
หมด หมด หมด
วุ้นเส้นเฮาใส่ห่อหนึ่งเลย สุขสันต์วันปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน เฮงๆ รวยๆ แล้วก็มีเงินทองกัน เอ้ย มีเงินทองใช้กันหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ หมุดจอมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศหนาวก็เลยชวนน้องสลากินสุกี้มื้อนี้ ปาด จะหมดไหมอ่ะ
มาเส
จ้าพี่น้อง หมุดจอมาพี่น้อง
เปลี่ยนไหน เอาไปตั้งอยู่ในเลยบ่
แซ่บแน่นอนพี่น้องจ้า พ้อกันตอนกินจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
เออ
สบายดีปีใหม่พี่น้อง Happy New Year
มันพูดเป็นหรือเปล่าวะ
ภาษาอังกฤษ โอ๊ย เอาสกินใส่จานดอก เอาผัก เน้นผักค่ะ ผักขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายบ่ มันตั้งฉ่ายเนี่ย
จัก ตั้งฉ่ายบ่
ตั้งฉ่าย
ซับฉ่ายที่ว่าเขาผัด ก็ใส่อัน ก็จะผัดใส่ไข่นะ เข้มๆ เลย
ใส่จองเลยพี่น้องเอ้ย บ้านนอก บ้านนอก ใส่ไม่ถูกเป็น เอาไหน เอาเสียนอยู่
เน้นเนื้อ
โอ้ เน้นไม่ได้นะเนื้อ
สบายดีพี่น้อง เคยหลานยังบ่ทันมา
มาตำหลัง กินตำหลังเนี่ย
สุขสันต์
นัวดีพี่น้องเอ้ย
สุขสันต์วันปีใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดสุผู้สุคน เฮงรวย เอ้ย เฮงเฮงรวยรวยปังปังเนาะ มีเงินทองกัน ใช้กันหลายๆ แล้วก็ เมียมัน จะมาจ่มให้เขาว่าสมัยมัน
มัน
จ่มให้หยังเดี๋ยวนี้
กินข้าว กินข้าว
กินสุกี้เด้อ
อ้าว ไม่ใช่ข้าวเลย
เลิกกินข้าวละ
สบายดีพี่น้อง
เห็นอยู่
เห็น
เอาของ
ไปเบิ่ง เห็นดูสิ
เห็น
เฮานั่งกินไม้ตะเกียบมันตะไม้อันนั้นบ่เป็นพี่น้องตะเกียบบ่ค่อยเป็น
กินก็ไม่ได้จังกินเขา
อ๋อ
เอาพักมันว่ามันเสร็จเฮ้ย
เอาหมู
โอ้ ป้ากับน้องเคยสนิทกับหมูแท้
อ๋อว่าจะกินผักปานใด ผักนะกินแต่วุ้นเส้นนะอื้อ
หมูเสร็จจะกินกินน้ำกันเหรอ เออแต่ก็เองเลยเฮ้ย
เอาสะก่อน ยังกินบ่หมด
อืม
ตูดมา
เอาอย่าไปเอาอย่าไป หอนได้หมอ
โอ้ยหอมไม่ใช่ไร
ที่บ่ปีดัง
คือบ่ผิดไร
ดังอยู่เพิ่นหิวแห้งบ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
อ๋อ
อืม บ่เคยได้กินสุกี้ยามแลง แต่พักตั้งสาย
ยาย ยาย มากับใคร
เอาไหม
เอาผักก่อน รอบเดียวเลย
เดี๋ยวชิ้นอยู่ในพี่
บ่
ชิ้นอยู่ใน
ไง กลับมาเด้อ
มามา ปิ้งไผ่อีเมนะ
เอาบ่แม่ง
เอาไม่ได้เอาหูมันเห่าต้องทางแล้วเนาะ ตัวน้องก็ไปตัวใดตัวใหม่นะตัวพ่อ
อืม
ป้ากระเทียมหั่นเป็นหัวหรอบ่
อืม อยากกินเห็ดกินเองพี่น้องผักบุ้งก็อยู่ในสวน ตั้งสายก็อยู่ในสวนเนาะ
บ่ได้อึดผักเนาะปะ
อืม
หมูก็อยู่ในตู้
อืม
อืม เส้นก็อยู่ในร้านค้า
อืม เอาใส่ลงเดียวเสร็จนะ
คือว่าเสียเนื้อทงหนึ่ง
อืม
เอ้ยอันนี้ก็บ่ได้เต็มหม้อ
เงยบ่
อืมอัน
อ๋อ
กินบ่หมดดอกอันนี้ก็เต็มหม้อ
อืมกันเรือน่ะมันปังกับเมื่อแล้ว
ตามแม่นค่ะ
อืม
ยาแม่นแล้วแหละ
เส้นนะ
เอาเย็นบ่อันนี้
อืม มาบ้านกับชวนคือกันพี่น้อง
เอามาไปหนาว
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
สองเสียบ่อยู่
แต่เขาก็ไปกินเลี้ยงปีใหม่
กินต้อนรับปีใหม่เลย บ่แม่นว่าส่งท้ายปีเก่าเด้
บ่ เขามีแต่ต้อนรับปีใหม่
มันเลยมาเลยเด้
ส่งท้ายปีเก่า
มื้อวานนี่นะ
ต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้
ส่งท้ายกินไปวันนี้ มื้อนี้มาต้อนรับ คักอีหลี มันกินกับมันฮ้อนเนาะ เออ กินกับอากาศหนาว
สามชั้นก็โล 150
แข่งกันเลย
คิดราคาเดียวเลย เพราะว่าคิดราคาเดียวนะ ทางบ้านเฮานะ เขาขายรวมกันเลย บ่เกี่ยวว่าชั้นนอกชั้นใน บ่เกี่ยวว่าอันนั้นอันนี้ รวมกันเลยหมดเลย
น้ำ เอาให้กัน
กินเลย
ตูดมาให้กันขึ้น
มีเบิ้ลหมดเลยนี่
ข่อยตักบ่ได้หลาย
อ้าว
หม้อเคลื่อนที่บ่
หม้อเคลื่อนที่ เขียนอื่น อายุ เลย เอาไหมเฮ้ย
เดี๋ยวตักเอง
บ่อยากได้หมูสามชั้นดอก เอาแต่หมู
เอาแต่เนื้อ
พอ พอมันเบิดเลยดิ
สุกี้หม้อใหญ่
กินอยู่กับห้องแท้
นั่นยังกินบ่หมด มันเป็นแต่กินบ่หมดอันนี้ มันใหญ่โพดตัวอันนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงหนู หนูไว้เอาข้าวให้บอก
อีหยังอ่ะ
มันทำบ่ปากบ่จริง
มันมาอยู่ปากฮะ
ตายเจ้าของจับ
บ่ตาย
กินบ่เบิดก็สิไปให้ลูกนะ
โต
ลูกทางนอกนะ ยกไปให้ป้าโลดเลย
ฮะ
หม้อนะ
บ่ บ่ ไว้นี่แหละ
ตักกะกะออกนอกเลย
เอาใส่ดีๆ เอา
ไว้นี่แหละ
เอาเส้นด้วยสิคุณนอน
ไม่ จะไม่เน้นค่ะ
กินแล้วนอนบ่เป็นตาได้เนาะป้า
มั่ว
อืด
เส้น <laughs> อย่ามันอืด
เส้นก็อ้วนอยู่เลย เน้นหมูค่ะป้าทุก
อ้วนเห็นกระเด็นหมู
กินมันเด้อเพิ่น
เพิ่ม
เพิ่มมันความอบอุ่น
เฮ้ยเอาอันนี้ออกมา
เพิ่มความอบอุ่นอบอุ่น
โอ้ยว่ากับถือชิ้นเนี่ย
แล้วแล้วค่ะ
กูได้อยู่ตรง
โอ้ย
ลืม
แซ่บหมดจอจ้าท่านผู้ชมจ๋าก็บรรยากาศหนาหนาวเนาะ
มะนาวก็ต้องกินห่อน
กินห่อนๆพี่น้องเอ้ยต่อต้านโควิด
ๆสู้ๆพี่น้องเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละผ่านไปเลยลูกหนึ่งลูกนี่เฮงกับมันก็ผ่านเฮงกับผ่านเร็วแล้วเลยเฮ้ยน้ำคือออกมาลายเด็ดนี่สูดน้ำก่อน
น้องจะให้มันบ่เห็นหนาวเขาไปหยอกกันเหรอ
กินข้าวกับน้ำปลามาหิวแฮะกินเซยคลุกน้ำปลาใส่ข้าวให้กิน
โอ้แซ่บพี่น้อง
โอ้
บ้านใกล้เฮือนเคียงพอได้บ่มีพักอันกินหมูกระทะก็มาเอาเด้อส่วนบ่มี
ท่านหาย
โอ้
มะนาว
มันยังไวแท้
ยังบ่ได้อิ่มพี่น้องเลย
คือมึงอิ่มเลยเหรอพี่
ออกไปให้มันย่อย
เนาะ
ออกไป
ไปแล่นหอบเพื่อนอีกบ่
ไปแล่นเอาเพื่อนตั้งรัก
พูดแล้วนี่
บ่ยอมง่ายๆได้พี่น้องยังลายกระโดดเครื่องหม้อ
ยังไงนี่กินเรียบร้อยเลยพี่น้อง
นี่นะกินแกงเขียด
หม่ำเลย
กินแกงกบ
แกงกบ
เขียดก็บ่ได้ดอก ได้จ้ำกี่โต เนื้อก็เต็มกระตา
ไปแม่
มีฮ้านเสื้อผ้าใช่ติ
ได้
งานแจกไง
ซื้อกันเจกัน
ก็เรางานแจกก็มาขาย
เขาบ่ได้งานกลางคืนบ่ซะ
เขาบ่มาขายบ่บ้านเฮา บ้านเฮามื้ออื่นบ่มาขายบ่
ข่อยมาให้หน่อยค่ะ ไปจองแล้ว
ลืม
จองยังไง
ที่ ย่านเขาบ่มา ไปจอง ย่านเขาบ่มาเนาะ
มาสิดอก ให้เขามาจองเอา
มันหนาวนี่
โอ้ย มามันได้สิทัน เอาไปปักหลักในนอกไว้ให้ก็เจื้อผ้าผูก
ไม้ไผ่เสียบมันนั่นแหละ
เริ่มเรื่องยังจัดไปทางก่อน
ที่มารีบ่บะ
โอ้ย พี่น้องก็แซ่บโพดโพจ้า น้องสลามันเริ่มบิดเบี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้วยที่สองมันเริ่มบิดเบี้ยวแล้ว
อยู่กันแล้ว
ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อ เฮงๆ รวยๆ ต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้ว
พี่น้อง